สวัสดีพี่น้องเฮาเช้าวันที่ยี่สิบสามจ้า สองห้าหกเก้า เดือนมกราแป๊บๆคราวเดียวสิเบิดแล้วจ้ะ <laughs> สิสิ้นแล้วพี่น้อง เวลาผ่านไปไวแฮง ผักเฮาก็กินสิเบิดแล้วจ้ะ ปลูกใหม่ ปลูกรอบใหม่สิเน้นเป็นหอมใส่ลาบจ้ะ ต้นหอมบัว สะระแหน่ แล้วก็หอมเปรย์จ้ะ ผักชีใบเลื่อยและหอมเปรย์ สะระแหน่ ผักสะแงะ <laughs> อันเดียวกันนั่นจ้ะ ปลูกไว้ ถ้าติดขึ้นก็งาม คือทางนั้นจ้ะ ตอนแรกก็สิเหี่ยวๆ ลักษณะนี้แหละ เบิ่งบักพริกเฮา สิเก็บบักพริกใส่ถุงไปขายนำร้านเนื้อ เจ้าของบ่มักกินเผ็ด รอบแรกนี่สิบ่ทันสุกจ้ะ มันสิ นี่เป็นลักษณะนี่ ต้องเก็บออก กะถือว่าดกอยู่จ้ะ บักเขือเทศเฮาก็เก็บออกหลายเที่ยวแล้วพี่น้อง เก็บกิน เก็บหน่วยเหิม เก็บสุกบ่ได้มันเน่า เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยานะจ้ะ พู้นหลายทางนี้ เก็บออกแต่ละเทื่อได้กระปุกบักใหญ่ไปล้างใส่ตู้ไว้ มันก็สุกไปนำเรื่อยจ้ะนี่ หว่านไว้ก็พอได้กิน โอ้ย ผลสุก นี่ก็สุกแล้ว นี่เก็บได้จ้ะนี่ นี่ สิมีแนวมาเจาะ ถ้าเก็บสุกคักหลาย เก็บเหิมเหิม อื้อ ใส่ตำบักหุ่ง ตำบักถั่วจ้ะพี่น้อง หลาย พอได้กินอยู่ ถือว่าดกอยู่จ้ะพู้นน่ะพี่น้อง เก็บได้ อือ มีแนวเจาะ ปลอดสาร พื้นที่หน้าบ้านน้อยน้อยก็ปลูกไว้พอได้กินจ้ะ บักพริกต้นนี้ได้เงินแล้วซาวบาท สองต้นแหมล่ะพี่น้อง บ่แม่นต้นเดียว ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ <laughs> ได้ขายซาวบาทก็ดีใจแล้ว นี่จ้ะ ดกอยู่ ใส่ขี้ไก่ให้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีพอเม็ดจ้ะพี่น้อง สลัดเราก็กินเบิดแล้ว หม้องนี้ก็สิม้างออก ปลูกหอม ปลูกสะระแหน่หอมเปรย์จ้ะ หอมเปรย์นี่ก็ปลูกง่ายง่าย ตัดใบออกเดี๋ยวเพิ่นก็ป่งขึ้นใหม่ ได้ต้นพันธุ์มาจากของเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ หว่านในไว้ทางหลังบ้าน ก็แบ่งออก อันนี้นี่ก็สองสามต้นอยู่เดะจ้ะนี่ ขุดขึ้นมาแล้วก็แบ่งปลูกใหม่ ให้มันหลายหลายไปเรื่อยนะ ทางนั้นก็ปลูกใหม่จ้ะ แบ่งออก ออนซอนบักพริกอยู่จ้ะ พริกเราหน่วยใหญ่ดีอยู่ พริกบ้าน สะระแหน่ก็เหน็บไว้ไปเรื่อยจ้ะ หลกหอมออกก็เหน็บสะระแหน่ ทางนั้นติดแล้วงามแล้วจ้ะ อันนี้ก็กินสิเบิดแล้ว ผักชี สิหาในมาปลูกใหม่อีกอยู่จ้ะ หอม ตัวนี้เป็นหอมแบ่งน้อย ปลูกไว้ในกะละมัง เดี๋ยวจักหน่อยก็เต็มแล้วก็ตัดหมุนเวียนกันไป เก็บเอาของเราขายมันจั่งสดดีจ้ะ สดสดเลย นี่ก็ปลูกได้สองมื้อจ้ะนี่พี่น้อง ใบเก่าเพิ่นสิสิลวกลง นี่ หมู่นี้เริ่มติดแล้วจ้ะ เริ่มแตกใบใหม่ขึ้นมาแล้ว พ่นน้อยน้อยก็พอได้กิน ได้ขายพร้อม โพนเล็กเล็ก นี่หอมเปรย์ ต้นทางหน้านี่ก็ยัง เก็บหลายรอบแล้วคือกัน อีกสองสามมื้อก็สุกจ้ะ เห็นจั่งซี้ เก็บออกเลย ถ้ารอให้สุกก็คือเป็นหนอนจ้ะ สะระแหน่เราเหน็บไว้ไปเรื่อยเรื่อยก็เต็มกระถางไป ตัวนี้ปลูกหอมบัวเลยแล้วก็สะระแหน่ใส่นำจ้ะนะ ยังบ่ทันได้รกหญ้าให้อยู่ ตัวนี้คือกันจ้ะ เอากะหล่ำออกเราก็ปลูกเป็นสะระแหน่กับหอมเลยใส่ พอได้รกมัดขาย งามจ้ะ พอตัดเลยนี่พี่น้อง ตัดได้แล้ว งาม ถ้ายาวออกมามันก็สิมีบ้งมาลง เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยาจ้ะ ผักปลอดสารเห็นรอยแล้ว เราก็ต้องตัดออกเรื่อยเรื่อยนี่จั่งซี้ แต่ว่าถ้าดู๋ฉีดก็น้ำส้มควันไม้มาฉีดก็เอาอยู่อยู่จ้ะ เพราะว่าเราปลูกบ่หลาย น้ำส้มควันไม้เราก็ยังอยู่ สั่งมานำหมู่ มื้อนี้สิได้เก็บบักเขือเทศอีกหลายเติบเดะนี่ นี่จ้ะ นี่พอเก็บแล้ว ตะไคร้ปลูกใส่ยางรถ พี่น้องมีพื้นที่บ่หลายปลูกใส่ยางรถจั่งซี้ก็พอได้กินอยู่เดะจ้ะ อันนี้เพิ่นยังคากันกับบักเขือเทศเลยบ่ทันได้สางออกให้ มีพริก บักเขือ ต้นหอม ผักชี พื้นที่น้อยน้อยจ้า สร้างรายได้ได้เสยพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ปลูกใหม่ก็งามขึ้นแล้วจ้ะ เริ่มแตกแล้ว ปลูกน้อยน้อยมันดูแลได้ บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาใส่ขี้ไก่อย่างเดียวก็งาม บักพริกเราสิใช้เป็นขี้เถ้าไฟ เรามาโพะใส่แล้วก็รดน้ำจ้ะพี่น้อง ก็ยืดออกอยู่หมู่ที่มันกูดกูด กับเศษถ่านที่เหลือจากเราดังไฟล่ะจ้ะ เอามาใส่เรื่อยเรื่อย มันก็สิเป็นคือแกลบดำนี่ล่ะ ดินเราก็สิดี ดินแน่นแน่นมันก็สิหลม ปลูกหยังก็งามจ้ะ พื้นที่น้อยน้อยเราก็บำรุงไปน้อยน้อยเรื่อยเรื่อย กะหล่ำเราก็เริ่มห่อแล้วพี่น้อง บ่งามดอก บ่พอใจ เพราะว่า ปลูกไว้ ถิ้มไว้ก็อพยพหนีจาก บ่ได้ใส่ปุ๋ยให้ ใส่ฝุ่นให้ แต่ว่าก็ได้กินคือเก่า ย้ายมาไว้ทางพี้นำจ้ะ เอาเข้าร่มไว้ ถูกแดดรำไร มาประดับไว้ข้างร้านลูกก็ เคล ลูกเพิ่นเด็ดยอดมันออก บาดนี้มันก็แตกใหม่งามงามจ้ะพี่น้อง เด็ดยอด สิได้กินหลายยอดบัดนี้ ลูกว่ามันเหม็นเขียวบ่แซ่บเพิ่นว่า <laughs> ก็บ่ บ่มักปานใด บ่คือกะหล่ำ กะหล่ำ แซ่บ กรอบหวานดีจ้ะ ห่อแล้ว ใส่แต่ขี้ไก่ให้คือกัน ผักอันนี้เพิ่นมักร่ม ถ้าอยู่ในร่มแล้วยืดขึ้นยาวแรงเดะบาดนี้ ใบเพิ่นสิยาว อ้าว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ ร้านเนื้อเราก็เปิดปกติอยู่ แม่ค้าพร้อมแล้วเด้อ <laughs>